ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พิธาปอกพรรคประชาชนสู้ต่อต้องมีวันของเราพร้อมยินดีกำนันตุ้ยก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับตามที่เราทราบนะครับว่าการเลือกอบจ.จังหวัดราชบุรีก็สิ้นสุดแล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่านับคนของพรรคประชาชนแพ้การเลือกตั้งนะครับแต่ถ้าเราไปดูจริงๆแล้วคะแนนที่ได้ขึ้นมาก็เยอะพอสมควรและคนที่ชนะก็คือกำนันตุ้ยแต่ส่วนนะครับกำนันตุ้ยเองเนี่ยครับจะสามารถนะครับเข้าไปรับหน้าที่ได้หรือเปล่าอันนี้ก็คงต้องว่ากันเพราะตามข้อมูลที่ออกมานะครับว่ากำนันตุ้ยเองมีคดีค้างนะครับเรื่องของคดีการทุจริตค้างอยู่ที่ศาล ทุจริตประพฤติมิชอบนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็คงต้องรอดูเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าตามกฎกระทรวงของมหาดไทยเนี่ยนะครับคนที่จะเป็นนั่งตำแหน่งนะครับนั่งตำแหน่งนะครับ ผู้บริหารท้องถิ่นต่างๆตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่นต่างๆมีการเวียนกฎหมายเป็นระเบียบนะครับของ กระทรวงมหาดไทยออกมาว่า ถ้าเกิดว่านะครับผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยนะครับมีการนะครับโดนชี้มูลความผิดจากปปช.หรือศาลนะครับรับคดีนะครับทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยครับในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะครับกำนันตุ้ยเองนะครับเคยเป็นนายกอบจ.มาแล้ว1รอบนะครับแล้วก็มีคดีอยู่ในชั้นศาลนะครับทนายอั๋นไปร้องพอไปร้องปุ๊บกำนันตุ้ยเนี่ยก็คือลาออกจากนายกอบจ.เลยแล้วมาลงสมัครใหม่แต่พอมาลงสมัครใหม่นะครับก็ได้รับคัดเลือกเข้ามาคำถามคือเมื่อได้รับคัดเลือกเข้ามาแล้วไปตรวจสอบว่ามีคดีค้างอยู่ที่ศาลนะครับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับและระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับต้องสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่หรือไม่นะครับหรือจะเป็นยังไงก็คงต้องรอติดตามนะครับ2 กันยายน 257 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหลังพรรคประชาชนแพ้การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีว่าการเลือกตั้งย่อมมีทั้งแพ้และชนะเป็นธรรมดาเราขอน้อมรับการเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อเรียนรู้และพัฒนาการทำงานในอนาคตและจะสู้ต่อไปโดยไม่ท้อแท้ ขอบคุณผู้สมัครทีมงานในจังหวัดและอาสาสมัครทุกท่านที่ทุ่มเทเต็มที่ ขออย่าให้เสียกำลังใจนะครับพักผ่อนให้เต็มที่หายเหนื่อยแล้วมาร่วมสู้กันเพื่อชาวราชบุรีสักวันหนึ่งจะต้องเป็นวันของเราผมขอให้กำลังใจส่วนตัวแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่สูญเปล่าแน่นอนประสบการณ์การหาเสียงสนุกมากและทำให้ผมรู้จักและรักราชบุรีเพิ่มมากยิ่งขึ้นขอกลับไปเยี่ยมอีกบ่อยๆนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณวิวัฒน์และทีมงานสำหรับความสำเร็จและขอให้ท่านทำงานรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีเพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชนตามที่ตั้งใจไว้ครับอันนี้ก็คือเป็นคำพูดนะครับเป็นความรู้สึกนะครับเพราะตอนนี้ คุณพิธาริมเจริญรัตน์นะครับก็ไม่ใช่นะครับสมาชิก พรรคประชาชนนะครับแต่เป็นผู้ช่วยหาเสียงนะเป็นผู้ช่วยหาเสียงไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพราะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ก็ต้องอย่างที่บอกว่านะแพ้ได้ครับแต่ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็สู้กันต่อแล้วก็ทำต่อไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ ประชาชนอย่างผมอยากจะถามว่านะครับถ้าการเลือกตั้งเป็นแบบนี้เลือกมาแล้วไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เลือกมาแล้วต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เลือกมาเพื่ออะไรครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ